สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Cafe' Horo อีกครั้งนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงประจำวันนะคะ ซึ่งตอนแรกอ่ะ พี่หมอตั้งใจว่าจะลงคลิปประมาณวันที่ 14-15 แต่ก็มาคิดได้ว่า มันก็จะใกล้เกินไปนะ ก็เลยอาจจะลงเร็วกว่าที่คิดนะคะ ก็เลยเริ่มอัดและเริ่มอัดตั้งแต่ต้นเดือนกันเลยทีเดียวนะ แต่ว่าคลิปน่าจะออกประมาณช่วงอาทิตย์ที่2นะคะ แล้วก็ฝากดวง 12 ราศีประจำเดือนสิงหา คลิปอันเนี้ยจะทยอยลงตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละ คือตอนแรกเราคำนวณวันผิดเนาะ ไปคำนวณว่า ลงประมาณหลังวันที่ 14-15 ไปแล้วเนี่ย ทั้งโหมดของราศีแล้วก็โหมดของดวงวันเนี่ยมันน่าจะกำลังดี ไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไป แต่ปรากฏว่าไม่ได้ค่ะ เพราะว่าด้วยความที่พี่หมอแยกคลิปเนาะ มีทั้งการงานการเงิน1คลิป แล้วก็ความรักกับสุขภาพ1คลิปนะคะ ก็เลยคิดว่าอยากจะ ทำเร็วไม่ใช่สิลงเร็วลงเร็วกว่าวันที่ 14-15 นะคะ มันจะไปสิ้นสุดสิ้นเดือนพอดีคิดไว้แบบนี้นะ ก็เดี๋ยวฝากทุกคนให้ติดตามกันด้วยแล้วกันนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ดวงประจำวันน่ะ เริ่มออกน่ะ มันจะกลับเข้าสู่โหมดของดวง 12 ราศีด้วยทันที แต่มันจะลงหลังจากดวงวันครึ่งเดือนหลังนะครึ่งเดือนหลังนะคะ ก็ฝากให้ทุกคนติดตามกันด้วยนะคะ โอเค คลิปนี้เป็นคลิปอะไร คลิปนี้เป็นของคนวันอาทิตย์ค่ะ แล้วก็เป็นการอ่านช่วงระยะเวลาวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะคะ ในเรื่องของการงานกับการเงินครึ่งเดือนหลังนั่นเองเนาะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ พี่หมอขออนุญาตเป็นตัวแทนคนวันอาทิตย์ เรามาเริ่มฟังกันในเรื่องของการงานก่อนเลยแล้วกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับสถานการณ์การงานของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมหรือวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคมเนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คนวันอาทิตย์เนี่ยจะเริ่มต้นลงมือทำอะไรบางอย่างซึ่งมันจะเป็นหนึ่งในแผนที่คนวันอาทิตย์คิดเอาไว้อยู่แล้วค่ะอย่างเช่นมีโปรเจกต์จะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คิดเอาไว้ plan เอาไว้แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ลงมือทำมันจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยคนวันอาทิตย์จะหยิบมันขึ้นมาทำนะคะจะเริ่มแล้วจะลงมือทำแล้วนะคะเอา part ดีก่อนเลยนะจะเป็นแบบนี้แล้วก็ในช่วงระยะเวลา2อาทิตย์นี้นะคะก็คือ2อาทิตย์สุดท้ายของเดือนนะ ต้องบอกว่าคนวันอาทิตย์เนี่ยจะมีข้อดีก็คือ ถ้าเกิดนะมันต้องใช้คำว่าถ้าเกิดด้วยนะถ้าเกิดว่ามันจำเป็นที่ จะต้องขอความช่วยเหลือหรือว่า อยากจะได้ความช่วยเหลือนะคะจากคนอื่นๆพี่หมอบอกเลยว่า คือเขาสับทุกๆคนน่ะที่คนวันอาทิตย์นึกถึงนะคะหรือว่าต้องการที่จะไปขอความช่วยเหลือจากเขาเนี่ยบอกเลยว่ามีโอกาส แบบสูงมากๆค่ะที่ทุกๆคนเนี่ยเขาจะให้ความร่วมมือกับคนวันอาทิตย์เป็นอย่างดีนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องดีอ่ะเดี๋ยวจะบอกว่ามันดียังไงนะเพราะว่า แน่นอนเราเห็นไพ่ดาบนะเห็นไพ่ดาบขึ้นรอแล้วนะคะก็มันจะดีตรงที่มันจะไป support ไพ่เหล่านี้ได้นั่นแหละนะคะแล้วก็ เรื่องของ การแก้ปัญหาค่ะในช่วง2อาทิตย์สุดท้ายของเดือนกรกฎาเนี่ยคนวันอาทิตย์เนี่ยอาจจะมีอุปสรรคหรืออาจจะเกิดปัญหาขึ้นมานะคะแต่จะบอกเลยว่าไอ้ปัญหาหรืออุปสรรคที่เกิดขึ้นมาเนี่ย คนวันอาทิตย์เนี่ยเอาอยู่หมดเลยพูดง่ายๆก็คือสามารถที่จะสะสางได้เคลียร์ได้แก้ได้บางคนอาจจะเป็นเกณฑ์ในลักษณะที่ปัญหาเนี้ยมันเกิดอยู่ก่อนแล้วด้วยก็ได้นะคะแล้วพอถึงช่วงเวลา2อาทิตย์เนี้ยเรา ตัดจบได้เราสามารถแก้ปัญหานั้นได้นะคะก็อันนี้คืออีกหนึ่งเรื่องดีเนาะแล้วก็ในช่วง2อาทิตย์สุดท้ายนี้นะคะหลายๆคนมีเกณฑ์จะได้กลับไปร่วมงานกับคนเก่าๆนะคะซึ่งคนเก่าๆที่ขึ้นอยู่ในไพ่พี่หมอเนี่ยพี่หมอมองว่าเขาเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีนะคะหมายถึงว่า ทำงานกับเขาแล้วเนี่ยงานมัน สำเร็จงานมันเสร็จไวงานมันไม่มีอุปสรรคงานมันราบรื่นอะไรทำนองนี้ค่ะหรือว่าคนคนนั้นเนี่ย อาจจะเป็นคนที่เรารู้สึกแบบทำงานด้วยแล้วมัน happy อ่ะก็คือไม่ toxic นั่นเองนะคะอารมณ์เหมือนไปเจอเพื่อนร่วมงานเก่าๆบรรยากาศการทำงานเก่าๆหรือว่าได้กลับไปทำงานในสถานที่เดิมๆก็ได้นะบางคนก็เป็นเกณฑ์นั้นก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูปัญหาแล้วก็อุปสรรคที่สามารถจะเกิดขึ้นได้นะคะ ซึ่งก็แน่นอนว่ามันไม่ได้หมายความว่าจะเกิดขึ้นกับทุกคน แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าจะเกิดขึ้นตลอดทั้ง2อาทิตย์นะ มันก็ปะปนกันไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามกับคนวันอาทิตย์นะคะ ในช่วง2อาทิตย์สุดท้ายเนี่ย อันดับแรกพี่หมอมองไปที่เรื่องเวลาก่อนนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะนึกออกนะ พี่หมอพูดไปเรื่อยๆทุกคนจะนึกออกแล้วก็จะเข้าใจนะคะ เวลาเป็นลำดับแรกที่อยากให้ระวังนะคะ หลายๆคนเนี่ยเกิดปัญหาเกิดอุปสรรคจำได้ไหม ปัญหาอุปสรรคที่ว่าเนี่ยมันก็อาจจะเป็นในเรื่องของเวลาที่เข้ามานะคะ เช่น กำหนดส่งงานเนี่ย เขาบอกให้เราส่งภายในวันที่ 20 อันนี้พี่หมอสมมุตินะ แต่ปรากฏว่าเขาเพิ่งมาเอางานให้เราเนี่ยแจ้งเรามาวันที่ 19 มันจะเป็นไปได้ยังไงอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ หลายๆคนก็จะมีปัญหาในเรื่องของงานเนี่ยมันเกิดความล่าช้านะคะ หรือจะกลับกันก็ได้นะ เป็นเราเนี่ยกำลังรองานจากอีกคนนึงอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะเอามาทำในส่วนของเราอย่างเงี้ย ปรากฏว่าเขาทำช้ามาก หรือว่าเขาส่งมาให้คนเกิดวันอาทิตย์แบบช้ามากๆนะคะ ในช่วงนั้นน่ะมันจะเกิดปัญหาตามมาก็คือท้ายสุดอ่ะคนวันอาทิตย์ต้องเป็นฝ่ายเข้าไปแก้ปัญหา ทุกคนจำได้ใช่ไหม พี่หมอบอกว่าไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอะไรคุณแก้ได้นะคะ ก็เอาเป็นว่าปัญหาเหล่านี้มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ ที่พี่หมอบอกว่าถ้าคนวันอาทิตย์ต้องการความช่วยเหลือจากใคร มันก็ยังคงเป็นแบบนั้นนะคะ คำว่าเป็นแบบนั้นหมายถึงถ้าค่ะ ถ้าก็คือถ้าเราไปขอ แต่ถ้าเราไม่ขอมันก็ไม่เกิดขึ้นนะ ซึ่งที่พี่หมอพูดประโยคนั้นน่ะ เพราะพี่หมอมองว่าคนวันอาทิตย์เป็นคนที่แบบอยากทำอะไรด้วยตัวเองอะค่ะ อยากจะแก้ด้วยตัวเอง อยากจะจัดการด้วยตัวเอง หลายๆคนเป็นประเภท perfection นะ ที่เห็นนะ อารมณ์แบบว่าเป็นพวก perfect อะ ทุกอย่างต้อง perfect ทุกอย่างต้องสมบูรณ์ ใครก็ทำไม่ถูกใจนะคะ เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละค่ะ คือมักจะ รวบเอาทุกอย่างมาทำเอง แก้เอง อดทนสู้เองอะไรเอง ทั้งๆที่จริงๆแล้วข้อดีของเราก็คือเราสามารถที่จะยื่นมือหรือว่าไม่ใช่ยื่นมือ ร้องขอความช่วยเหลือก็ได้อะจากคนอื่นได้อะหรือว่าไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้ แต่คนวันอาทิตย์น่ะไม่ทำแบบนั้นเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ อีกหนึ่งประเด็น อันเนี้ยพี่หมอมองว่ามันป้องกันได้นะคะ ก็คืองานในช่วง2อาทิตย์นี้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะต้องใช้ความละเอียดอ่อน ไม่ใช่ละเอียดอ่อน ขอโทษที ใช้ความละเอียดรอบคอบนะคะ กับมันมากๆนะคะ ซึ่ง มันมีเกณฑ์ที่เราอาจจะพลาดในบางจุดนะ เราอาจจะ เขาเรียกว่าไงอะไม่รอบคอบพอไม่ละเอียดพอไม่ได้เอาใจใส่มันพออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปดูก่อนว่าหน้าที่การงานของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงนะคะ หรือกลับกันก็ได้เราไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดเราไม่ได้แบบไม่รอบคอบแต่ว่าเราอาจจะไปเจอกับ เจ้านายหรือว่าเพื่อนร่วมงานที่เขาค่อนข้างที่จะแบบจู้จี้จุกจิกนะเพราะว่าเขาไม่อยากจะให้งานมีปัญหาเราในช่วงนี้เราอาจจะต้องไปร่วมงานกับเขาร่วมมือกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็น part นั้นจะบอกว่าจริงๆมันดีเพราะว่าเขาจะช่วยให้เราเนี่ยไม่ทำอะไรพลาดนะคะเพียงแต่ว่ามันจะน่ารำคาญนิดนึงเพราะว่ารู้สึกว่า คนวันอาทิตย์จะรู้สึกว่าเขาแบบจุกจิกกับเราหรือว่าเขาจอมบงการกับเรามากจนเกินไปอะไรทำนองนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะ วางข้อเสียตรงนั้นลงได้นะคะพี่หมอมองว่ามันไม่ได้แย่นะมันไม่ได้แย่แล้วก็เขามีส่วนอย่างมากเลยที่จะทำให้คุณเนี่ย ประสบความสำเร็จหรือว่าสำเร็จลุล่วงนะคะตามแผนที่คุณจะลงมือทำนะคะอ่ะอันนี้เป็นในเรื่องของการงานนะคะของคนเกิดวันอาทิตย์เดี๋ยวเรามาดูการเงินกันค่ะการเงินในช่วง2อาทิตย์สุดท้ายเนี่ยเอ๊ะ มันมีสถานการณ์ยังไงบ้างเนาะ นะมีเกณฑ์ยังไงบ้าง โอเคค่ะสำหรับสถานการณ์การเงินต้องบอกว่า โอเคเราขึ้นคิงเหรียญแล้วเนาะพอที่จะวางใจในแง่ที่ว่าการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีความ stable ดีนะคะก็คือมั่นคงดีนั่นเองนะ หลายๆคนเนี่ยก็ เรียกได้ว่า ใช้คำว่าอะไรดี คือมันไม่ได้มีความน่าเป็นห่วงในแง่ของรายรับนะ สิ่งที่พี่หมอเห็นเนี่ย พี่หมอเป็นห่วงไปในพวกของ part ของรายจ่ายหรือว่าเรื่องอื่นๆมากกว่านะคะ แต่ในเรื่องของรายรับรายได้อะไรอย่างเงี้ย มองว่ามันยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจนถึงดีมากเลยแหละ ไม่ว่าจะสายอาชีพอะไรก็ตามนะ อันนี้บอกเลย เพราะฉะนั้นในช่วง2อาทิตย์สุดท้ายของเดือนกรกฎาเนี่ย การเงินใน part ของการได้มา เงินที่จะเข้ากระเป๋าอะไรใดๆก็ตามนะคะ รายได้ต่างๆเนี่ย จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจนถึงดีมาก แต่สิ่งที่จะต้องระมัดระวังสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นั่นก็คือภาระค่าใช้จ่ายต่างๆนั่นเองนะคะ ในช่วง2อาทิตย์สุดท้ายเนี่ย หลายๆคนเนี่ยมีเกณฑ์เสียเงินแบบ อารมณ์เหมือนไม่อยากเสีย เช่นการถูกหลอกการถูกโกงนะคะ การถูกหลอกให้เสียทรัพย์ประมาณนี้ แล้วก็ ภาระค่าใช้จ่าย บางตัวนะคะ ที่คนวันอาทิตย์รู้สึกว่าไม่อยากจ่าย จริงๆอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าเราไม่ต้องไปจ่ายเลยอย่างเงินก้อนนี้ทำไมฉันต้องจ่ายอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันเลี่ยงไม่ได้ อารมณ์คือมันเลี่ยงไม่ได้ค่ะ เลี่ยงจ่ายไม่ได้ แล้วก็เหมือนบางคนเหมือนถูกมัดมือชกด้วยนะมี energy นั้นนะ เหมือนแบบต้องจ่ายแบบจำเป็นแบบต้องจ่ายอ่ะ เหมือนโดนหลอกอ่ะ นึกออกไหมอ่ะ สมมติว่าไปซื้อของสักชิ้นหนึ่งแล้วกันนะคะ ในตอนแรกเนี่ย พ่อค้าเนี่ยเขาก็บอกเราอย่างดีเลยว่า ราคาเท่านี้เราก็ไม่ใช่ที่คนที่จะมาถูกใครหลอกง่ายๆนะ เราก็ถามย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีกนะคะ แต่ปรากฏว่าเราไปเจอกับคนขี้โกงนั่นเองนะ ต่อให้เราถามย้ำเขาเป็นสิบๆรอบอ่ะ เขาก็จะมีวิธีในการที่จะโกงเราอยู่ดี คุณก็จะรู้สึกเหมือนถูกหลอกอ่ะ เหมือนแบบถูกทำให้ต้องจ่ายทั้งๆที่คุณไม่ได้อยากจ่าย เนี่ยมันจะเจอภาระหรือว่ามันมีโอกาสในการจะเสียเงินกับมีรายจ่ายประมาณแบบนี้ได้นะคะ ในช่วง2อาทิตย์นี้ รวมถึงการถูกหลอกลักษณะแบบ ที่คนไม่ชอบกันเลยตอนนี้ก็คือพวกแก๊ง call center ทั้งหลายแหล่นะคะ มิจฉาชีพนั่นเองนะ อันเนี้ยต้องระวังให้มากนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายหลักๆที่พี่หมอเห็นเนี่ย มันจะหมดไปกับค่ากินค่าเที่ยวก่อนเนี่ย2อาทิตย์นี้มีแน่ๆนะ คนเกิดวันอาทิตย์จะมีเสียเงินกับค่ากินค่าเที่ยวนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์เสียเงินให้กับคนในบ้านนะคะ ครอบครัว บริวารนะคะ บริวารในที่ดีก็ลูกๆหลานๆ แล้วก็ ลูกน้องก็ได้นะคะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงนับหมดนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์เสียเงินให้กับยานพาหนะก็มาอีกนะ รถนะคะ ซึ่งอันนี้มองว่าเป็นเกณฑ์เสียเงินแบบ เสียแบบซ่อมอะ ไม่ใช่การ maintenance เพราะฉะนั้นในระยะเวลา2อาทิตย์นี้เนี่ย 2อาทิตย์นี้ที่เหลือนะคะ ก็อยากจะให้ตรวจเช็คสุขภาพรถยนต์ของตัวเองให้ดีนะ มันจะได้ไม่เสียเยอะมากจนเกินไปนะคะ ในช่วง 2 อาทิตย์นี้ ถ้าใครเนี่ยถูกชักจูง ถูกชวนให้ทำธุรกรรมอะไรใดๆก็ตามนะคะ ที่ข้องเกี่ยวกับเอกสารสัญญา ไม่ว่าจะเป็นการกู้ยืม เซ็นค้ำประกันอะไรใดๆต่างๆ พี่หมอขออนุญาตแนะนำให้พิจารณาข้อสัญญาแล้วก็เงื่อนไขต่างๆ ที่เราจะไปตกปากรับคำในการจะไปเซ็นไปช่วยเหลืออะไรใดๆให้ใครเนี่ย พิจารณาให้ดีก่อนว่าเงื่อนไขเหล่านั้นมันจะเดือดร้อนมาถึงเราหรือเปล่านะคะ หรือว่าเงื่อนไขเหล่านั้นเนี่ย ถ้าถึงเวลาแล้วเราจะต้องแบบ มีส่วนในการรับผิดชอบหรือเปล่า หรือว่ายังไงพิจารณาให้ดี เพราะว่ามันขึ้นเกณฑ์ justice มาด้วยนะคะ ก็ มีความเสี่ยง คือถ้ามัน justice ใบเดียวมันโอเคนะสำหรับพี่หมอ แต่พอดีว่า ในช่วง 2 อาทิตย์นี้เนี่ย ไพ่มันขึ้น Devil มา ก็มองว่ามันมีความเสี่ยงที่จะกลายมาเป็น เงื่อนไขสัญญาที่ไม่เป็นธรรมหรือว่าเอกสารการค้ำประกันอะไรใดๆที่มันจะกลายมาเป็นภาระ หนี้สินของเราในอนาคตนะคะ คือเราจะต้องแบกรับหรือว่าแก้ปัญหานั้นทั้งที่เราไม่ได้เป็นคนก่อนะคะ อารมณ์ประมาณนี้ ก็เอาเป็นว่าการเงินเนี่ยโดยรวมแล้วถ้าพูดถึงรายรับนะ คนวันอาทิตย์ยังทำได้ดีนะคะอ้อ นะลืมเรื่องนี้ได้ยังไงโชคลาภ คือถ้ามองหาโชคลาภใน2อาทิตย์นี้เนี่ย พี่หมอมองว่ามันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะ แถมขึ้น Devil อีกนะ การขึ้น Devil มาในเรื่องของโชคลาภนี่บอกเลยว่ามันมักจะเสียมากกว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายแบบ ลุ้น วันที่1วันที่16อะไรใดๆนะคะ ก็พิจารณาตามพื้นดวงนะ ย้ำเหมือนทุกๆครั้งนะคะ พิจารณาตามพื้นดวงตัวเองอ่ะก็พูดเผื่อใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามกัน คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เขาเพิ่งกดมาดูนะคะ อาจจะไม่เก็ตว่าตามพื้นดวงคืออะไร พื้นดวงก็คือพื้นดวงของแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ วิธีดูมันก็แตกต่างกันไป จะรู้ได้ยังไงคะ ถ้าเอาเบสิกก็ไปเช็คดวงส่วนตัวนะ ไม่ใช่สิเอาแบบปกติที่เขาทำกันทั่วไปก็คือไปเช็คดวงส่วนตัวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากเช็คดวงส่วนตัว ไม่อยากไปดูดวง ไม่ได้แบบอยากรู้อะไรขนาดนั้น แค่อยากจะรู้เฉยๆว่า เอ้ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเราอ่ะ มันเป็นคนที่มีโชคหรือมันเป็นคนที่อับโชค ก็สังเกตง่ายมากๆค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะคะ ให้ย้อนคิดไปถึงอดีตในเนี่ยที่ผ่านมาของตัวเองเนี่ย ว่าเวลาที่ตัวเองไปเล่นนะ การพนันต่างๆเสี่ยงโชคต่างๆเนี่ย ตัวเองได้กลับมามากน้อยแค่ไหน ถ้าเสียมากกว่าได้ถือว่าเราเป็นคนอับโชคนะคะ แต่ถ้าได้มากกว่าเสียโอเค คุณคือคนที่โชคดี ก็พิจารณากันด้วยเกณฑ์นั้นแหละค่ะ ง่ายๆไปนะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับในเรื่องของการงานการเงินช่วงวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมของคนที่เกิดวันอาทิตย์ พี่หมอก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ก็คือ 2 อาทิตย์สุดท้ายเนี่ยให้กับทุกคนได้ไม่มากก็น้อยเนาะก็ขอขอบคุณคนวันอาทิตย์ทุกคนนะคะที่ support กันมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็กดติดตามใหม่ผู้ติดตามใหม่ ผู้ติดตามเก่าทุกท่านนะคะ แล้วก็ ลูกเพจลูกดวงทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะ อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆในช่องได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pick a Deck pickacard แล้วก็อย่าลืมว่าเดี๋ยว 12 ราศีก็จะตามมานะทยอยมาเรื่อยๆ พอดวงวันลงทั้ง 2 คลิปครบหมดแล้วเนี่ย ในเดือนกรกฎาเนี่ยค่ะ ก็คือครึ่งเดือนหลังเนี่ย ก็จะเข้าสู่ช่วงโหมดของ12 ราศีก็ฝากให้ทุกคนติดตามกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ